ทริปนี้ผมพาทุกคนเนี่ยมายังอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงนะครับผมวันนี้คือเราจะมาตกแบบว่า
หย่อนไส้เดือนในปากโขนะครับ เดี๋ยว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 
เอา
เอา
นี่มาแล้วเอก
มาเร็ว
สวยงามสวยงามเอกสวยงาม
อุ้ยใหญ่อุ้ยใหญ่ดีว่ะ โอ้โห
จะไปให้ถึงหนึ่งแสนซับให้ได้ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับทริปนี้ผมพาทุกคนเนี่ยมายังอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงนะครับผมก็ไม่ได้พาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศอ่างแบบนี้นานมากแล้วนะครับผมผมเองก็ไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นานพอสมควรแล้วนะครับต้องบอกได้เลยว่าอากาศโคตรดีสุดยอดอยากได้อ่างส่วนตัวแบบนี้จริงๆนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาตกปลาในป่านะครับผมบนเรือก็เดี๋ยวจะไปหยอดในป่าเป็นจุดเป็นจุดไปประมาณนี้นะครับผมโดยมีเหยื่อไส้เดือนนะครับในการตกนะครับผมโอเคแล้วก็ทริปนี้นะฮะผมมากับพี่เอก เอ บี นะครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้คือเราจะมาตกแบบว่า
หย่อนไส้เดือนในปากโขนะครับ
อ๋อ
ตกแบบเนี้ยผมผมไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยเกยก็เดี๋ยว
ลองดูนะ
เออลองดู
อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะก็สภาพหมายประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองตกดูครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาลองทำนะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์กันวันนี้ก็ตกเป็นแบบชิงหลิวนะครับผมเป็นกระบองวานอนระยะ สามจุดศูนย์ นะครับพี่เอกก็เป็นกระบองวานอนระยะ สามจุดศูนย์
สามศูนย์ครับ
เหมือนกันนะวันนี้เราขึ้นสายเมนเป็นสิบห้าปอนด์เนาะแล้วก็สายหน้าแปด
แปดแปดมันมีแปดนะที่จริงอยากได้สิบแต่ตอนนี้ที่เตรียมมามันมีแปด
อ่ะ อ๋อ โอเคครับผมวันนี้ก็คิดว่าจะต้องตกเป็นขอเดียวเนาะพี่เอกเนาะเพราะว่า
ขอเดียว โอ้เยอะมาก
สวะ ค่อนข้างเยอะนะครับเราจะต้องงัดออกมาอย่างเดียวนะเดี๋ยววันนี้ผมใช้เป็นเบอร์ห้าแล้วกันนะครับตูดแบนของจินดามณีนะครับผมเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่านะครับซองละสามสิบห้าบาทเนาะสามซองหนึ่งร้อยบาทใครสนใจก็หาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านหรือว่าเพจจินดามณีนะฮะโอเคครับทุกคนเหยื่อที่ใช้ก็เป็นไส้เดือนเดี๋ยวผมจะลองเกี่ยวเกี่ยวหัวก่อนแล้วกันแล้วก็ปล่อยหางย้อยๆนี่ โอเค
เฮ้ยกินเว้ยกินเว้ย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาละ
เอาเอา
นี่มาแล้วเอก
มาเร็ว เฮ้ยอ้วนเลย อุ้ย ยาลาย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 
เอ้ยยา สวยงามอยู่เนอะเอ้ยยาประสบความสำเร็จอยู่
โอ้ ลาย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 โอ้
ถอน
จุ่มลงไปเลยอ่อน
เอาแล้วเอ้ยจึกเอ
อุ้ย้ อุ้ย
ย
โอ้
จึกเอ้ย
โอ้ อะไรวะเกิดแต่คืนนี้ก็ <laughs> น้อยแต่น้อยว่าเกี่ยวกันเนาะ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ต่อทำแล้วเบ็ดผมต่อนะโอ้ล่างเว้ย
โอ้ย
อุ้ย โอ้
เอา
โอ้ปูดซะ
มันต้องซูมอ่ะ
โอ้มันน่าเจือว่ะ
โอ้ โห
ฮะนับนะ
น้ำนะสุด
สองละสองศูนย์โอ้โหเป็นไม่ได้ไงวะ
เอาแล้วเอ้ย มาก่อน
ปฏิปฏิอยู่
มาก่อน
ปฏิอยู่
โอ้ปึ๊ดเลยกระบองมานอนปึ๊ดเลยโอ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยสู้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 
โอ้
ใหญ่เลย โอ้ยงามเลยไซส์งามเลยกลางแดงหมดเลย
ยลายลายลายโอ้มันใช่กระบอกวานอนที่ผมออกมานะเนี่ยให้งามงาม น
นี
ี่
่
โอ้อยู่ได้ละตอดงามเกินเอี้ยอยู่ได้ละ เฮ้ยได้ก็ไปเว้ย
เอาเอา
เอา
ตอดคู่
ไหลเข้าหากันเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทย
นั่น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 
เฮ้ย
กำลังชิมว่าไส้เดือนหวานหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้ ยอกเลยบอย
ยังยัง
เออเออมันจะพาไปหวานโคลหรือเปล่า
เออยังยัง
เด้อ
เอาย่อป่ะ
นี่ไงโอ้ป่าอยู่อยู่เอง โอ้ โอ้โห
เดี๋ยวไปกินไม่ได้ไปกินไม่ได้โอ้โห ถอน จุ่มลงไปแล้วนี่สิเนี่ยของจริง
จุบ นี่
อุ้ย
อู้
จริง
สวยงามสวยงามเอกสวยงาม
จริง
อี
คนละคนละระดับกันเคย
เออไปจะได้ยางกินข้าว อืมสวยสวย โอเค อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อนเนาะโอ้โหพี่เอก
ไอ้ สองกำแล้ว
อ๋อสักพี่เอกปึ๊ดไปหลายตัวแล้วนะฮะก็วันนี้มีตำมะหนุน
มาอยากเอา อืม วิธีกิน
อ่า
ตามมันหนูมันต้องคู่กับแค่มันนี่
หมับ อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลุยกันต่อเนาะพี่เอกมีวิธีแบบเลือกหมายยังไงฮะ
ก็เอาที่มันมีปลาโคเยอะๆนะปลาเนี่ย <laughs> มันจะลบอยู่ก็คือปลาโคอ่ะหรือว่าต่อไม้ในน้ำคือเป็นที่อยู่ของมันเอาก็หย่อนหย่อนลงข้างๆเลยแล้วกันนะ
อืม อ่าแต่ก็เสี่ยงหน่อยที่แบบว่าจะติดอะเนาะพี่เนี่ยลุ้นกันต่อ
เดี๋ยวสักพักมันบกินแล้วเดี๋ยวเขาจะลองย้ายจุดดูนะ
โอเคครับผมอ่ะขาดอีกแล้วใช่ไหม
เออ
จัดไป
กินดามะนี
เห็นไหมเห็นเม็ดปลาไหมฮะทุกคนสังเกตดีๆนะ ตอนนี้ปลาก็ตอดอยู่นะครับโอ้โห ดูเม็ดปลามันตอดแต่มันไม่ลากเว้ยไปครับผมย้ายที่นิดนึงตรงนี้เริ่มเงียบๆไปแล้วแต่ว่ามีเม็ดนะแต่ไม่กินอ๋อ ดูปลาหมายแรกครับนี่ <laughs> ได้อยู่เด้อโอ้โหระหว่างที่พวกเราย้ายหมายนะฮะก็มีปลานิลติดข่ายนะเห็นไหมตายเต็มเลย โอ้ มีทุกจุดเลยนะฮะไซส์กินได้เลยนะเนี่ยสงสัยเจ้าของเขาจะไม่ว่างนะฮะเป็นโควิด โอเคตอนนี้เราได้หมายใหม่แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันประมาณนี้เดี๋ยวเราจะตกแถวๆนี้แหละ
ได้ขึ้นแน่นอน
โอ้เฮ้ยกำลังชั่งทุ่น <laughs> กำลังชั่งทุ่นอ่ะ กินเลยว่ะโอ้ลึก ระดับประมาณตะกี้เลยลึกประมาณสองเมตรห้าสิบ
เอายกป่ะ
นี่โอ้ใหญ่เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ยใหญ่ดีว่ะ อือ โอ้โห
นี่นะครับเป็นปลานิลของอ่างห้วยหลวงนะ ไซส์ก็ ประมาณนี้ ได้อยู่นะก็เดี๋ยวมีโอกาสนะผมอยากจะมาแคมปิ้งที่นี่นะครับผมสิบหกหนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับผม
อันนี้ก็ใช้เดือนเนอะ
อืมถอนถอนถอน นี่ไง
โดด อุ้ยโอ้โต้กันดีว่า
นี่ไงโอ้โห
โอ้ตัวใหญ่
เอก
โอ้ใส่งามเลย
เอกเอกเอกตะกำตะกำ
ใส่งามเลย
yes ขอบคุณครับ
ใส่งามเลย เราบอกแล้วว่าปลาหลิน
อันนี้เป็นหมายที่สามแล้วที่เราย้ายมานะโอ้ตะขอจินดามณีครับทะลุเลยครับนี่ไซส์สวยอยู่เลยทุกคน เอาละครับทุกคนก็ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วนะฮะอากาศร้อนมากก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บดอกบัวนะครับผมเดี๋ยวเอาไปทำอาหารนะผมกะว่าอยากจะไปทำอาหารที่บ้านริมน้ำนะครับก็คิดถึงบ้านริมน้ำมากโอเคเดี๋ยวไปเก็บกันง่ายๆวิถีชาวบ้านเนาะ อันนี้คือมันมันมันลึกถึงดินเลยไหมฮะ โอเคครับผมตอนนี้พวกเราก็เอาของขึ้นรถหมดแล้วเนาะเดี๋ยวลองชั่งดูสักหน่อยว่าทั้งหมดเนี่ยเราได้กี่กิโลเนาะนี่นะครับเป็นปลาทั้งหมดในวันนี้นะฮะก็พอได้กินอยู่นะ
ไง
อ่ะศูนย์ศูนย์ไปโอ
สิบกิ้โล
ย หนึ่งกิโล
ฮะ
หนึ่งกิโลพอดีเลย
อ๋อโนสิบกิโลอ๋อหมดนี่โลดิ
อ่ะ โลพอดี
อ๋อเออ
<laughs> โอเคทริปนี้ก็เดี๋ยววันนี้พี่เอกมีธุระเนาะ
ครับโอเคนะ
เดี๋ยวผมจะไปทำอาหารบ้านริมน้ำต่อนะครับผมโอเคขอบคุณพี่เอกมากเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะเร็วๆนี้เราจะไปแข่งปลาช่อนกัน
อ๋อ เออที่เชียงรายนะครับ
ที่เชียงรายเนาะ
เดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลย
โอเคเดี๋ยวเจอกันว่าพวกเราจะได้ไหมเนาะ
โอเค
โอเค โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านริมน้ำแล้วนะครับก็คิดถึงบ้านริมน้ำมากๆผมก็เลยเลือกที่จะเดินเข้าป่ามาเพื่อมาบ้านริมน้ำนะครับเพื่อมาทำอาหารวันนี้ก็จะเป็นเมนูปลากับดอกบัวที่เราไปเก็บมานะครับผมเดี๋ยวมาตามชมกันว่าจะเป็นเมนูอะไรยังไงนะครับผมไป โคลิโตดิดู อาลิโจปดู เรียบร้อยครับผมนี่นะครับเป็นเมนูสายบัวซิ่งนะครับผมตั้งเองนะ อือหือ น้ำจิ้มโคตรเด็ดใครอยากชิมฝีมือผมนะฮะมีโอกาสเชิญมาเที่ยวบ้านริมน้ำได้เลยนะครับ อือหือ อืม อือหือไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยขนาดนี้นะฮะแต่จริงๆก็มันก็ออกมาดีเหมือนหน้าตาครับ ไม่น่าเล่นเลย ใครมีโอกาสได้เจอสายบัวนะครับก็ลองไปทำดูนะฮะขั้นตอนก็ชุบไข่นะฮะชุบแป้งแล้วก็ใส่ขนมกรุบกรอบนะฮะน้ำจิ้มก็ปรุงหลักๆก็เป็นพริกเป็นหอมข้าวคั่วรสชาติต้องบอกเลยว่า อร่อยหวานเจี๊ยบผมเชื่อว่าน้อยคนนะที่จะเคยกินเมนูแบบนี้นะครับเพราะว่าผมก็ทำมั่วๆเหมือนกัน <laughs> ไม่เคยเห็นใครทำนะสายบัวเอามาทอดเนี่ยปกติเขาจะเอาไปแกงกันนะทุกคนแต่มันไม่ได้แย่เลยมันอร่อยรสชาติก็บอกไม่ถูกเดี๋ยวไปชิมเองแล้วกันลองเอาไปทำดูแล้วเอาไปชิมเองนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้มาถึงตอนนี้นะถ้าใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมช่วยพิมพ์คำว่ารักพีนุให้ผมรู้หน่อยว่าใครที่อยู่ กับผมมาถึงตอนสุดท้ายของคลิปเลยผมรักมากๆเลยนะครับผมที่แบบอยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้แบบปีนี้ยังไงผมก็มีเป้าหมายจะเดินทางไปถึง หนึ่งแสน subscribe ให้ได้นะครับผมและผมจะเดินทางไปถึงไม่ได้เลยถ้าขาดใครคนใดคนหนึ่งของครอบครัวพีนุนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ช่องของพวกเราเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับถ้ามีโอกาสที่เหมาะเจาะมีสถานที่ที่ดีนะครับผมก็จะไปจัดให้ตามคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวกินข้าวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย